สวัสดีครับผม หนูช่างอรุณพามาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ดโฟมครับผม นี่ครับเบ็ดโฟม น้ำขึ้นครับมัน ใส่ร่องเมืองครับ เหยื่อไส้เดือนครับผม ไส้เดือน ใช้ง่ายครับผม โยนอย่างเดียวครับ โยนไปเลยครับ เดี๋ยวขาตั้งกล้องมาครับผมมัน ข้างมันน้ำงาไหมเลยครับ โยนไปเลยครับ หัวครับ เรียบร้อยครับผม เอาขออนุญาตใส่ด้วยครับผม ขี้เดือน ขี้เดือนพี่น้อง น้ำโค้งยู่ครับน้ำมันขึ้น ลองใส่เบ็ดโฟมลองมือครับ นะครับ โฟม ออกมา50ก็หลังครับผม มืดเลย คำมันนะครับผม รุ่นมึงครับมือแรงที่มีโตป่ะครับ ครับเบ็ดโฟม ปลาส่วนมากก็มีปลา ปากกาครับผม ว้าว กี่เดือนครับผม กี่เดือนท่ามตัวไงนะครับ ตาม พอประมาณครับผม เบ็ดแล้วครับ ลองมือกับโยนไปเลยครับ ปึ๊บ ง่ายๆเลยครับเบ็ด ใช้น้ำรองยางครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศครับ ผมเอาขาตั้งกล้องมาครับวันนี้ ครับ บรรยากาศครับผม ล่องยางครับผม ครับผม ผลงานการใส่เบ็ดแต่ว่ารอรุ่นครับมือแรง สิมีตัวให้พี่น้องได้รับชมมาแล้วครับ ลองเมืองครับผม ครับบรรยากาศ ครับต่อกับห้วยใหญ่ครับ ล่องยางนะครับ ครับเบ็ด รอรุ่นกันครับผม ใส่เซ็ตไปที่เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นะครับ บรรยากาศครับ ล่องยางครับผม นะครับเบ็ด รอรุ่นมือแรงครับผม รอรุ่นเมืองครับชิมิโตปะครับแรง หากินไปแล้วครับผม น้ำมันขึ้นครับ แต่ว่ามีคนมาใส่ก่อนแล้วครับหลายมือเบ็ดปลอมหน่อยครับเห็นไหมครับน้อยๆอยู่ข้างกัน สงสัยเพิ่นบ่ได้กู้ครับผม กู้บ่เบิด แต่ว่ามีป่าบ่อนอยู่ด้วยครับพี่น้อง ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง เวลายามก็ เอาไม้เกาะเอาครับพี่น้องมันมาฟังใดก็เกาะเอาฟังนั้นแหละครับ ง่ายดีครับผม บ่มีเรือคือเพิ่นนะครับ ครับบรรยากาศโอ้ป่าใหญ่บ่อนครับผม แต่ว่าลองหนึ่งบ่กล้าใส่ครับผมยามมันออก นี่ครับผม เบ็ดโฟมครับ เบ็ดป้อมนะครับบ้านผมเอิ้นใส่เบ็ดป้อมครับผม เบ็ดโฟมนะครับ โฟมนี่ก็ โฟมดีเติบไปเลยครับผม โฟมที่นอนครับผม โอ้ป่าถือน้ำพัดก็ ลมพัด นะครับ ป่ากินแล้วบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ใส่แต่ที่แรกๆไปเลยครับพี่น้อง เอารุ่นเบิ้งครับพี่น้อง รุ่นเบิ้งครับพี่น้อง นี่คือจริงๆเห็นไหมครับตัว โอ้ มีปลาครับพี่น้อง โอ้ ได้ปลากาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ หนึ่งตัวครับผม มาท่านทำอยู่ครับ จัดแล้วครับ หนึ่งตัวครับผม มีหลายตัวอยู่ตัวนี้นะครับ หมานหมาน แต้มแรกแหกหมานครับผม เอาครับผม ลุ้นต่อไปครับ สวัสดีครับ ยามเช้าครับผม เมื่อคืนนี้ว่าสิมายาม ฝนตกแฮงครับผม บ่ได้มายามฮอดเบ็ดครับผม รอลุ้นเบิ่งครับ มีผลงานให้พี่น้องรับชมบ่น้อครับผม ฝนตกครับผม ตอนนี้ก็เลยยังบ่แฮงปานใด โอ้ ปลาครับ มาผู้เดียวครับ บ่ได้เอาขากล้องมาครับผม รอลุ้นเบิ่งครับ ลุ้นครับผม นะครับ มีตัวบ่ครับ ทุลักทุเลมากเลยครับ โอ้ ปลาดุกครับ นะครับ หนึ่งตัวนะครับ โอ้ หมานๆ ครับ ครับ เบ็ดโฟม หนึ่งแต้มครับผม เอา ขออนุญาตจัดการครับผม ลุ้นครับผม แต้มสองครับ คือบ่ คือจมๆ พี่น้อง โอ้ มาแล้วครับ โอ้ แต้มสองมาแล้วครับ ปลากาใหญ่ครับผม เอาครับผม มีแต้มแล้วครับ หมานๆ ครับผม โอ้ ว่ามันปลานิลครับผม เอาครับ เรียบร้อยครับ แต้มสองมาแล้วครับ อ่ะ หาต่อครับผม นี่ครับ โอ้ย หนักๆ ว่ามันปลาครับ ขอนไม้ครับผม ว่ามันปลา หนักๆ บ่ได้ครับตัวนี้ อู้ นะครับ ปิง เฮ้ย น่ากลัวมาก ครับผม ครับ เข้าฝั่งครับตัวนี้ อู้ นี่ครับ รุ่น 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 โอ้ ปลากาน้อยครับ คือตัวเลี้ยงว่านนี่มั้งครับนี่ หนึ่งตัว โอ้ แต้มสามมาแล้วครับ โอ้ ทุลักทุเลขนาด เอาครับผม รุ่นต่อไปครับ หมานบ่ เสียดายบ่ได้มายามตอนคืนครับ ฝนตกแฮงอีหลีครับ จอดรถ โอ้ย ฟ้าวเมือเลยครับ รุ่นนี้ครับ ไม้เคี่ยวจังซี่แหละครับพี่น้อง โอ้ มีโตครับ ปลากาคือเก่าครับ พี่น้อง นี่ แต้มสี่มาแล้วครับ นะครับ ใส่เบ็ดโฟมครับผม ใส่แต่รอบแลงมื้อเด้อครับเนี่ย บ่ได้มายืม บ่ได้มายามจักเทื่อครับผม ฝนตกครับ เสียดายเด้ ได้ตามเมื่อไว้ครับ อ่ะ รอรุ่นต่อไปครับ รุ่นครับพี่น้อง หลังนี่เป็นจุ่มๆ ครับ นี่ครับ โอ้ มีโตครับ ปลากาครับผม โอ้ เขาก็ถืกมาเลยครับ ภาษาภาคกลางคนอื่นหยัง ปลาหมอช้างเหยียบหรือปลาหยังกัน นี่ครับผม ปลากาใหญ่ครับ สุดยอดครับผม อย่ามาใกล้สิเบิดเลยครับ ถืกอยู่ประมาณ 10 กว่าหลังนะมั้งครับ เอาครับ ชมต่อไปครับผม น้ำขึ้นครับผม น้ำไหลนะครับ เอาสมวกซักเอาครับผม ได้ปลาค่อตัวหนึ่งครับผม หมานๆ ครับ ครับผม ประหยัดจัดการครับผม หาต่อครับ ครับ มาฮอดบ้านแล้วครับผม เบิ่งผลงานกันครับ ครับ ปลาของกันมันยังเลยบ่ได้ปลดเลยครับ นี่ครับ ปลา งานเบ็ดโฟมมื้อนี้ครับ บ่ได้ไปตามเมื่อเลยครับ ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ครับ ยามรอบเดียวเลยครับ ต้องซักเอาครับ แมลงวันอยู่ตัวเดียวเนี่ยครับ ปลากา ครับ เอาครับผม ขออนุญาตปลดเบ็ดออกก่อนครับ เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานรวมครับผม ผลงานรวมครับผม โอ้โห โอ้โห โอเคครับ หนึ่งแต้ม แล้วก็ โอ้ กินเลิกเลย ปากกา สองแต้มครับ โอ้ สามแต้ม นี่ครับ ปลาดุก นี่ปลา ปลากระจนครับ โอ้ ปลากาใหญ่ครับผม ว่ามันปลานิลน้อยครับ ปลาดุกตัวแรกแหกหมานเลยครับ โอ้ มุนแอครับ โอ้ คนยิ้มเลยครับเนี่ย นะครับ งาน กับผลงานมื้อนี้ ได้ 10 โตพอดีครับผม หมานครับผม ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าพอใจอยู่ครับ เสียดายบ่ได้ไปตอนหัวค่ำครับผม ฝนตกแฮงครับ สำหรับช่างอรุณก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตามเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้รับชมครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ